สวัสดีครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนหลายท่านที่ส่งรูปเหรียญ แบบนี้มาทางแชทไลน์ ให้ผมเสนอราคาให้นะครับ แบบนี้ผมก็รับซื้ออยู่นะครับ ถ้าเป็นเหรียญวาระนะครับ หรือว่าเหรียญที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญ10 บาท2สีในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเหรียญวาระ แบบ2สีในสมัยรัชกาลที่ 9 นั้นมีอยู่ด้วยกันหลายวาระนะครับ บางวาระ หาง่ายราคาถูก บางวาระ หายากราคาแพงนะครับ เหรียญที่ผมนำมาชมอยู่ณขณะนี้เป็นบาง ตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นแบบหาง่ายทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าแบบหาง่ายนั้นราคายังไม่แพงนะครับ ถ้าสภาพผ่านใช้แบบนี้นะครับ อยู่ที่เหรียญละ 12 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมรับซื้อเท่านี้นะครับ ตามท้องตลาดที่ซื้อขายกันณปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าสภาพแบบนี้นะครับ แต่ถ้าว่าเพื่อนๆมีน้อยก็คงจะไม่คุ้มค่าส่งนะครับ นอกจากจะมีเยอะหน่อยนะครับถ้าจะขายนะครับ ถ้าอยากจะขายนะครับ นอกจากว่ามีน้อยแต่ว่าพอส่งรูปให้ผมดูประมาณ5เหรียญ แต่1ใน5เหรียญนั้นมีแบบหายาก ผมก็จะบอกให้เองนะครับ แล้วก็จะบวกราคาให้นะครับ ซึ่งผมให้ราคาที่ยุติธรรมนะครับ แต่หากว่าดูแล้วนะครับ มีแต่แบบหาง่ายนะครับ ผมก็จะบอกให้เลยนะครับว่ารับซื้อเหรียญละ12 บาทนะครับ หรือว่าผมจะเหมาตีรวมให้เลยนะครับ เพื่อนๆจะขายหรือไม่ขายก็ว่ากันอีกทีนะครับ เพราะว่าผมจะดูสภาพของเหรียญก่อน แล้วก็เป็นเหรียญ วาระที่หาง่าย หรือว่ามีวาระที่หายาก อยู่ด้วยไหมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ส่งรูปมานะครับ ถ้าว่าส่งมาเป็น ร้อยเหรียญแบบนี้ แต่ว่ามีแต่แบบหาง่าย สภาพผ่านใช้แบบนี้นะครับ ก็ เหรียญละ12 บาทนะครับ ผมยินดีรับซื้ออยู่นะครับ เพื่อนๆจะขายหรือไม่ขายก็ว่ากันอีกทีนะครับ ถ้าผมให้ราคาไปแล้วนะครับ แต่ถ้าสภาพผ่านใช้แบบนี้ แล้วก็เผอิญมีแต่วาระที่หาง่ายๆ ก็จะเกินหน้าเหรียญอยู่2 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมก็ยินดีรับซื้อให้อยู่นะครับ แต่ว่าต้องมีเยอะหน่อยนะครับ ถึงจะคุ้มค่าส่งนะครับ ถ้ายินดีที่จะแบ่งปัน ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับ แต่ถ้าว่าเผอิญเหรียญที่ท่านส่งมาให้ผมดูนั้น มีแบบที่หายากอยู่ด้วย แบบที่ นิยมกันนะครับ แบบที่นักสะสมนิยม ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง ซึ่งผมก็จะบวกเพิ่มให้อีกนะครับ ผมก็จะบอกรายละเอียดให้นะครับ แต่ถ้าแบบหาง่ายล้วนๆเลยนะครับ ก็ตามนั้นนะครับเหรียญละ12 บาทนะครับ ผมยินดีรับซื้ออยู่นะครับ ถ้าแบบหาง่ายไม่แพงนะครับ เหรียญวาระนะครับ ก็จะมีแพงอยู่บางวาระเท่านั้นเองนะครับ ถ้าสภาพผ่านใช้แบบนี้เป็นวาระที่หาง่ายทั้งหมด ผมให้เหรียญละ12 บาทนะครับ หากยินดีจะแบ่งปัน ผมก็ยินดีจะรับซื้อนะครับ ก็ลองส่งรูปให้ผมดูก่อนก็แล้วกันนะครับ ช่องทางการติดต่อผมให้ไว้ที่ชื่อคลิปนะครับ เป็น ID Line นะครับ